รวม 5 สาวคนรักและคู่จิ้นของโตโน่ภาคิน ตั้งแต่เข้าวงการมาเคยถูกจับจิ้นกับสาวคนไหน แล้วมีความรักกับใครมาบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ 1. วิววรรณรสนางเอกสาวคู่จิ้นที่ครั้งหนึ่งก็เคยถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์กับหนุ่มโตโน่เมื่อ 10 กว่าปีก่อน หลังจากที่ทั้งคู่เคยร่วมงานกันในละครเรื่องนางสิงห์สะบัดช่อ ทั้งยังดูสนิทสนมกัน คอมเมนต์แซวกันในโซเชียลบ่อยๆ ถึงขั้นมีข่าวลือว่าฝ่ายหญิงขึ้นคอนโดฝ่ายชาย แต่เจ้าตัวนั้นก็งงพร้อมกับออกมาปฏิเสธชัดเจนว่าไม่เป็นความจริง
จริงๆรู้ข่าวมาก็ตกใจคือแบบ มันแรงแล้วก็มันไม่มีความจริงเลย
ก่อนที่ทั้งคู่จะห่างเหินกันไป แต่ฝ่ายชายก็ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอยากเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเหมือนเดิม
วิวกับผมก็เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็ร่วมงานกันนะครับอยู่ในบ้านหลังเดียวกันคือ Exact
2. แตงโมนิดา นางเอกสาวผู้ล่วงลับที่ครั้งหนึ่งก็เคยคบหากับหนุ่มโตโน่เมื่อปี 2556 หลังจากที่ฝ่ายชายเกิดปิ๊งปังสาวแตงโมในงานงานหนึ่ง แต่หลังจากที่คบกันก็เกิดกระแสแอนตี้อย่างมากมาย แต่ทั้งคู่ก็จับมือฝ่าฟันกันมาได้ จนกระทั่งเข้าพิธีหมั้นสายฟ้าแลบด้วยกันในช่วงเดือนธันวาคมปี 2556 โดยเป็นงานที่เรียบง่ายแต่อบอุ่นอย่างมาก
ภาคิน จะรักภัทรธิดาตลอดไป
แต่หลังจากที่ใช้ชีวิตคู่กันมาได้ถึง 2 ปี ฝ่ายชายก็ประกาศโสด ซึ่งฝ่ายหญิงนั้นก็เสียใจหนักถึงขั้นเกือบปลิดชีวิตตนเอง แต่สุดท้ายทุกอย่างก็จบลงและต่างคนต่าง move on นั่นเองค่ะ
คนสองคนพยายามจะทำความรักให้มันดี มันอาจจะจบลงไม่สวยงามแบบที่เราตั้งใจเอาไว้ทั้งสองคน
3. แกรนก่อนพัดสอนสาวสวยร่วมเวทีเดอะสตาร์กับหนุ่มโตโน่ที่ก็มีข่าวให้หลายคนนั้นจับตามองอยู่ช่วงหนึ่ง หลังจากที่ทั้งคู่ได้เล่นละครด้วยกันในเรื่องข้ามเวลาตามหารักทำให้เกิดกระแสคู่จิ้นอยู่พักใหญ่ จนคนจับตาว่าซุ่มคบกันอยู่หรือไม่ ซึ่งฝ่ายชายก็ออกมาพูดตรงๆ ว่าชอบสาวแกรนเพราะเป็นคนที่สวยและน่ารัก แต่อย่างไรทั้งสองคนก็ยืนยันเสียงแข็งว่าเป็นเพียงแค่พี่น้องร่วมค่ายที่สนิทกันเท่านั้นไม่มีเกินเลยแต่อย่างใด
ว่าน้องเขาก็น่ารักดีครับผมก็ชอบแต่ว่า ให้เขาเจอคนที่ดีๆมีแฟนดีๆดีกว่าครับ
4. แพทณปภา นางเอกสาวที่เคยเจอกับหนุ่มโตโน่ผ่านรายการวาไรตี้ตี10เดย์เมื่อ 9 ปีก่อน จนกลายเป็นกระแสคู่จิ้นโนแพทที่มาแรงอย่างมาก
ถ้ายังไม่หยุด จะคิดจริงแล้วนะ
ทำเอาคนนั้นเชียร์ให้อยากเป็นคู่จริงอย่างมากมาย แต่ดูเหมือนว่าแฟนๆจะผิดหวัง เพราะความสัมพันธ์ไม่ได้พัฒนาขึ้น โดยสาวแพทเป็นคนเผยเองว่าตนนั้นไม่ได้ปิดใจ แต่เป็นฝ่ายชายที่ยังไม่พร้อม จึงตัดสินใจเป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีต่อกันนั่นเอง
ความสัมพันธ์ของเรามันคงไม่พัฒนาไปมากกว่านี้แล้วค่ะมันได้เต็มที่ก็คือเพื่อนที่ดีต่อกัน
5. นิชาณัฐนิชา นางเอกสาวที่เริ่มต้นจากคู่จิ้นสู่คู่จริง หลังจากที่ประกบคู่กับหนุ่มโตโน่ในละครเรื่องกามเทพซ่อนกล จนมีหลายคนนั้นเชียร์ให้คบกันนอกจอ ซึ่งหลังจากที่โสดกันทั้งคู่ก็มีข่าวลือออกมาเรื่อยๆเรื่องความสัมพันธ์ จนในที่สุดก็กำลังชัดเจนว่ากำลังคบหากันอยู่
ในวันนี้เมื่อมีเธอ
ความรักของทั้งคู่นั้นหวานฉ่ำเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด จนหลายคนนั้นลุ้นอยากให้มีข่าวดีเร็วๆ แต่เรื่องวิวาห์นั้นทั้งคู่ก็ยังไม่พร้อม จนความรักยาวนานมาถึง 7 ปี ก็มีข่าวลือว่าเริ่มห่างๆกันหลังจากที่ฝ่ายหญิงไปเรียนต่างประเทศบ่อยๆ กระทั่งล่าสุดมีประเด็นเรื่องมือที่ 3 เกิดขึ้น งานนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะยุติลงอย่างเป็นทางการหรือไม่ ก็ต้องรอต่างฝ่ายออกมาชี้แจงต่อไปค่ะ